เรามาอยู่กันใน map Five Nights TD นะครับ ผมจะมารีวิว เจ้าตัวนี้นะครับ เป็น Super Super Freddy ใช้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux หรือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็ได้นะ นี่ มันจะตีเป็น มันจะตีทะลุอ่ะ มาดู stat ของมันนะครับ damage ตอนแรก สองร้อยสี่สิบ ไป สามร้อย ระยะ ยี่สิบ ไป สามสิบ cooldown ศูนย์จุดหนึ่ง ไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เฮ้ย อันนี้มันเท งั้นผมจะมาเล่นในอีเวนต์ฮาโลวีนแล้วกันครับ เล่นในอิน เออ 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 เลือกอันนี้กัน เดี๋ยวขอวางตัวต้นเกมก่อนนะครับ แล้วอัพให้ตัน เดี๋ยวรอกัน อ่างั้น เดี๋ยวจะนานไป เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปตอนที่วางได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มีเงินพอที่จะวางเจ้าซุปเปอร์ หมีซุปเปอร์ฮีโร่แล้วนะครับ นี่ ลอยตัวแบบนี้เลย เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มีแสงเขียนได้เนี่ยเนี่ย มันจะเจ้าซุปเจ้าหมีซุปเปอร์ฮีโร่ก็จะลอยตัวแบบนี้นะครับ มี ตาสีขาวอะ อัพเอ้ย damage ตอนแรกสามร้อยระยะยี่สิบห้า cooldown ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า อัพขั้นต่อไปหนึ่งหมื่นสี่ พัน damage เป็นสามร้อยยี่สิบห้าระยะยี่สิบแปด cooldown ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า อัพขั้นต่อไปหนึ่งหมื่นหกพัน damage เป็น สามร้อยห้าสิบ ระยะสามสิบสามจุดแปด cooldown เหมือนเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปหนึ่งหมื่นแปดพันเดี๋ยวรอเงินก่อน ขั้นสุดท้าย damage สามร้อยเจ็ดสิบห้าระยะสามสิบเจ็ดจุดห้า cooldown ศูนย์จุด ศูนย์เจ็ดห้า เจ้าฮีโร่เจ้าหมีซุปเปอร์ฮีโร่ สามารถวางได้สามตัวนะครับ วางตัว damage buff damage ไปด้วย พอได้ buff damage กับ buff ลด cooldown ด้วยนะครับ damage จะเป็น ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสาม ระยะ สามสิบเจ็ดจุดห้า cooldown ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ เออเออนะฮะ damage ก็พอใช้ได้นะ แต่ถ้าประเภทในแม่จะดีกว่านี้นะ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เจ้าตัวนี้จะไปได้กี่ wave ครับ โดยวางแค่ เจ้าโฟนกายแล้วก็ตัว buff แล้วก็เจ้าหมีฮีโร่ ตัวนี้ ซุปเปอร์ฮีโร่ วางแค่เนี้ยจะไปได้กี่ wave อืม น่าจะไม่ไหวแล้ว ตัวนี้ไปก็น่าจะไม่รอดแล้วแหละ อ๋อยังรอดอยู่ เจ้าตัวซูเปอร์ฮีโร่เฟรดดี้เนี่ย ไปได้แปดสิบเก้า wave นะครับ ใช้ buff วินเทน เออ นาน เจ้าตัวซูเปอร์ฮีโร่เฟรดดี้ตัวเนี้ย ดีนะ จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ แต่ซื้อไว้ก็ดี ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ก็ขอจบการ รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ